สวัสดีครับ ผมดาพงศ์ ตอนนี้อยู่ ที่อ่างเก็บน้ำลาดหลวงนะครับ นะดูบรรยากาศ ตอนนี้ยังตีเบ็ดไม่ครบ นะครับ นะมากับทีมงานสายหื่น นะกำลังปั้นอุปกรณ์อยู่ นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไม้แรกตีไปนี่จะได้จะได้ตัวหรือยัง ตอนนี้คันกระตุกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองดู ว่าจะได้ตัวไหม จะเป็นปลาอะไร ก็จะเป็นปลาเล็กนะครับ มาแล้วตะเพียนทองตัวแรกนี่ ไซส์สวยเลยตะเพียนทอง ครับ ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ แล้ว เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ เป็น มะขวิดหมักจากคลิปที่สิบสองนะครับนะ ผมจะ ผสมเหยื่อสไตล์แบบเหนียวนุ่ม ครับ ปั้นเข้าตะกร้อง่าย แล้วก็จะเป็น หูมันนะครับ นะ กดเข้าตะกร้อแบบนี้นะครับ จะง่าย นะ เพราะ ที่แถวนี้อ่างอ่างนี้นะครับ อ่างลาดหลวงเนี่ยมันจะเป็นน้ำนิ่งนะครับ ปั้นนุ่มง่ายนะครับ น้ำนิ่งก็คือเหยื่อจะกองอยู่กับที่ นะเราไม่ต้อง ผสมแบบ แบบหมาดนะครับ เวลาเกี่ยวเบ็ดนะ เกี่ยวไปอย่างนี้นะครับ ให้หงายเกสรเบ็ดหงายคมเบ็ดออกนะครับ ลักษณะนี้ นะ ส่วนตัวท้ายนะครับ ก็เสียบไปในตัวที่ท้ายตะกร้อเลยนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะ โอเคครับ ตีแล้ว อ้าวสายพันกันไว้ ตัวที่สองได้แล้วครับ ตะเพียนทอง อ่า หมายธรรมชาตินะครับ มาแล้วครับตัวที่สามยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทีมงานสายหื่นจัดแล้ว มา ปลาตะเพียนน้อยนี่เองตัวเล็กดึงแรง ตัวที่สี่มาแน่ๆเลย ได้ไหมครับ อ๋อได้แล้วยกมาเลยครับยกมาเลย ติดไม้ ติดไม้ เอาอ้อมเอาอ้อม
มันเกลียวเลย
อ่าไม่เป็นไรนั่นยกมายกมา รวบสายมา ส่งคันมา ส่งคันมาสิส่งคันมา โอเคระวังมือ วางมือสะบัด นั่นแหละใช่อ่ะ ตัวที่ห้าหรือเปล่าครับเนี่ยลองดูผลงานก่อน วัดเข้ามาเลย ระวังติดกิ่งไม้ อ๋อมาแล้วครับตัวที่ห้า นี่เป็นปลากำมัง ครับโอเคครับ อ่าตัวที่หกมาแล้วครับตัวที่หก น่าจะเป็น อะไรเดี๋ยวมาดูกัน
โอ้โหมันเดิม
ปลาตะเพียนทองเหมือนเดิมหมุนสายเข้าไปหน่อยน้อง ระวังจมน้ำ ดึงสายมา
หลุดแล้ว
หลุดแล้วโอเค แหมวันนี้หมานหมานหมานโอเคครับ
ไม่ขึ้นละ
มาอีกตัวแล้วครับ โกกอ่ามันก็กระมัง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 
กำมังกำมัง เนี่ยคันเบ็ดวิ่งแล้วเนี่ย
กระมังกระมังได้แล้วครับ
ใช่ป่ะ เบ็ดวิ่งใช่ป่ะ ฮะ โกเป็นตะโกก
อ้าวถ่ายแล้วครับ
ย้อนย้อน เอาย้อนนี่ เฮ้ยติดโอ้ติด ติดติดติด โอ้ติดสุดเลย
กิ่งไม้เต้ลง
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง ติดติดบาดวันนั้นผมจะดึง โอ้เซ็งเลยติดเลย เต้ปิดวิดีโอก่อน อ่ะกำลังอีกตัวนะครับไซส์ จะได้เลยอย่าลืมถ่ายเข้ามาขึ้นมาบกแล้วค่อยถ่าย ครับผม เพียนไซโล ตัวที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วครับตอนนี้นะฮะ แต่ทุนลอยนะครับเหยื่อในคลิปที่สิบสองนะครับ ครับผมนี่ครับ อืมโอเค ปลาอะไรไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ยังไม่ใช่หมูแดงนะครับหมูแดงยังตีอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
เอาตะโกกไซส์สวย ได้แล้วครับ ตะโกกไซส์สวยเลยครับผม เข้ามาอีกหนึ่งตัวแล้วครับปลาอะไรยังไม่รู้นะครับ นี่น้องกำลังเล่นอยู่ จะมีไซส์ไหมหรือว่าจะเป็นตะโกกเหมือนเดิม เข้ามายัง เข้ามาแล้วครับอ๋อเป็น ตะเพียนนะครับเป็นตะเพียนโอเคครับ นั่นแหละมาอีกตัวแล้ว ได้ไหม
ได้
มาไหมครับมาไหมครับ ปลาอะไรเอ่ย
กำมังกำมัง
ปลาตัวใหญ่ที่สุดในท่าจีนอีกแล้วครับปลากระมังครับ ครับมาแบบไม่รู้ตัวตะเพียนทอง นะเปลี่ยนตำแหน่งตีหน่อย ได้ตัวแล้วครับตะโกก กินย้อนเข้าฝั่งครับ สายน่าจะประมาณครึ่งโลแล้วครับนี่ทีมงานสายหื่น โอเคครับ เอาแล้วเอาแล้วทีมงานสายหื่น ได้ไหมครับ
ได้อยู่ครับ ตัวก็ติ๊กเดียว
ปลาตัวน้อยอีกแล้ว ตีเหยื่อไปเมื่อสักครู่นะครับ
เพิ่งตีลงไปด้วย
ตะเพียนตัวน้อยกินซะแล้วเหยื่อยังเต็มอยู่เลย อีกตัวนึงแล้ว
กำมัง
ปลากระมัง ของลาดหลวงนะครับ เข้าฝ่ามือ โอเคนะครับ ครับสรุป ผลงาน อ่างลาดหลวงนะครับอ่างเก็บน้ำลาดหลวงนะครับ นครปฐมนะครับเป็นปลารวมนะฮะกระมัง ตะโกกตะเพียนนะครับ นะ มีเจ้าถิ่นมา จะมาขอด้วยนะ นะครับ น่าจะประมาณกี่โลเดี๋ยว น่าจะประมาณสามโลถึงสี่โลนะครับปลารวมนะครับ มีตะโกกใหญ่อยู่สองตัวนั่นก็เป็นตะเพียนทอง นะหรือปลากระแหนะครับแล้วก็ปลาตะเพียน ตะเพียนขาวนะครับ หน้าบรรยากาศ ขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงานสายหื่น แล้วก็ เต้ ซอสหมูแดงนะครับ ร่วมทริปครั้งนี้นะครับ